สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ ฝักเก่าๆเดิมๆนะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ ด้ามแน่นนะคะ รอยแตกธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ใบละกันแน่นค่ะ สวยเก่าเดิมๆนะคะ เฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะคะ รวมด้ามแล้วฝักสิบสามนิ้วค่ะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ มีดเล่มนี้ได้มาจากจังหวัดพิจิตรนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวยเก่าและสมบูรณ์นะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ ได้มาจากชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ไม่มีใบรับรองนะคะ เพราะเช่ามาจากชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เราบูชามาจากชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะคะ รวมด้ามและฝักสิบสามนิ้วนะคะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ฝักเก่าๆเดิมๆค่ะ รอยแตกธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า สุภาพรขอบคุณค่ะ